กันทุกท่านทุกคน นะครับ ปีนี้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องชาวบ้านรุ่งระวีหมู่สิบสองตำบลสะพุง อำเภอศรีรัตนาถือโอกาสกราบขอบพระคุณพี่น้องเซียนแหทุกท่านทุกคนด้วยความเคารพยิ่งครับ สาม สอง หนึ่งขอให้พี่น้องเซียนแหทุกท่านทุกคนโชคหมานครับ
โอ้ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องครับบานนี่เอา เอามาลุ้นกันเด้อพี่น้องไอ้บานนี่ไผสิหมานหรือบ่หมานมาลุ้นกันมาเนี่ย
มันมานาบองโยงก็เกิดเกิด
เอามาเบิ่งปลาในครับ
เอาไม้เอาก้อนเอาไม้เอาก้อน
โอ้
เอาไม้เอาก้อนไหนปลาในเนี่ย้
โอ ใหญ่อยู่ตัวนี่ ในปลาในใหญ่อยู่
ใครอยู่ใครอยู่
พี่น้องเซียนแห หลังจาก สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยง
โอ้ถือกหลายเลยถือกหลายมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อืม สุดยอดสุดยอดมาแล้วมาแล้ว ปลานิ่น ปลานิ่นบ่ครับ
ครับปลานิลครับ
ปลานิ่น
สี่ตัว เฮ้ยมันจะโดนมือแบบ
ก่อน ยกปลาในโซ่ให้เพิ่นเล่าออกกล้องก่อน
อืมเดี๋ยวมาเบิ่งกันปลาในครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยครับหมานเลยครับพี่น้องครับวานบาทแรกเลยบ่ครับเนี่ย
ปากเล็กปากเล็ก
อ่าบาทแรกครับได้ปลาในใหญ่ครับพี่น้องครับ
หันไป
อ่าอ้าวโชว์โชว์
หันโตเออ
นี่ปลาในบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
ปลาในปลาในครับพี่น้องครับโอ้แน่นอนแน่นอนหมานหมานครับ
ลงไปลึก
เซียนแหนี่มาตาอำเภอไผ่บึงบ่ครับ
ๆให้
เซียนแหเพิ่นมาจากอำเภอไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ก็ตามมองไปเต้
ก็บ่ใหญ่เนาะ
ออกนอกออกออก
เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งปีกันครับพี่น้อง
นี่ค่ะ บัตรร้อยหนึ่ง สุ่มเลยเหรอ
โอ้คนนี้เซียนแหผู้หญิงนะครับพี่น้องครับ โอ้แน่นอนแน่นอน ผู้หญิงนะครับมาหว่านแห โอ้ทาวานเพิ่นเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องผู้หญิงนะครับเนี่ย เซียนแหผู้หญิงโอ้แน่นอน
แหเหลืองน่ะมาน้อยแหเหลือง เอาเอามือมือสุดแล้วตัวใหญ่
อืม โอ้ ของใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ เออ
เอาโน่นโน่นเอาอันนั้น ฮะ เอาถุงยางบอกมาน่ะ
ปลานิ่นนะครับพี่น้องครับ
คณะกรรมการนะครับ ตอนนี้ก็
ย่ามจะเอาให้เต็มเลยใช่ไหมวันนี้ย่าม ย่ามนั่นมันทุกมือ
เป็นบรรยากาศของการ
เป็นจังไดเนาะเซียนแหนะครับ
หว่านแหลงปลาอยู่บ้านทุ่งระวีนะครับพี่น้องครับ
คือจะมิดซีรี สงสัยคนแต่ป่า
บ้านทุ่งระวีตำบลสะพุงอำเภอศรีรัตนะ
เออ เงียบไปก่อนนะครับเงียบไปก่อน
เฮ้ยตัวใหญ่ได้กินหลายมือ
นะ ไก่เด้อจอยเด้อขอ ขอโทษ โอเค หัวหน้าจอย หัวหน้าน้อย
อุ้ยนี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่เอา โอ้ ที่แน่นอนแท้คือห้าวขึ้นมาติดปลาเลยบ้านเนี่ย
ของแท้ ของแท้เป็นว่า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เอา
เดี๋ยวเอาก่อน
เข้ากระมังสียาย
เออ
เอาทำไม
ไอ้เกี้ยนแหเพิ่นเอาก่อนเออ
มันไม่ใช่ปลาที่จะหลุดง่าย
เออเป็นจังไดจอย เออสอ
หักไม่ออก อนุออกมันจะเข้าตาลูก
เออพอได้ต้มบ่ค่ะ เออ เออ มาละไดยายอ้วนมาละได เออ
เปิดให้มันลงไปนะมันเต็ม
น้ำบ่ทันขุนแห้งครับปลาบ่ทันงอม
อืมพี่น้องครับเพิ่นนี่ได้หลายแล้วเด้อครับนี่พี่น้องได้หลายแล้วนี่
เออเอาเห็ดขุนๆกว่านี้ครับ น้ำยังหลายอยู่